โถส้วมอะไรที่คิดแทนเราไปซะทุกอย่างนะครับ ทุกวันนี้มีนวัตกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นสะอาดขึ้น และก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ กับ NEOREST LS นะครับจาก TOTO เพราะเรื่องความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนคิดถึงเวลาเข้าห้องน้ำนะครับ NEOREST LS มีฟีเจอร์สำคัญเรื่องความสะอาดมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบทำความสะอาดภายในสุขภัณฑ์นะครับ ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ เพื่อกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่ยังตกค้างอยู่ครับ รวมถึงบริเวณใต้ฝารองนั่งนะครับ ก็มีการสเปรย์เพื่อฆ่าเชื้อโรคเหมือนกัน ตัวก้านฉีดมีการชำระทำความสะอาดแบบอัตโนมัติด้วย e-water plus นะครับ จะทำทุกครั้งหลังการใช้งานนะครับ เพื่อลดการเกิดเชื้อแบคทีเรียไม่พึงประสงค์ ตัวนี้มาพร้อมกับ Tornado Flush เป็นการชำระแบบหมดจดนะครับ รอบทิศทางแบบ 360 องศา เห็นไหมครับว่าโถที่คิดเยอะเป็นห่วงเรื่องความสะอาดมากขนาดนี้มีอยู่จริงครับ นอกจากนั้นยังมีรูปลักษณ์ที่ดูสวยงามเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันนะครับ นั่นคือ Nickel Black แล้วก็ Silver ครับ โดยจะเป็นบริเวณที่ขับเน้นนะครับ ให้ขอบโถเนี่ยดูแตกต่างแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาครับ ใครสนใจ NEOREST LS จาก TOTO นะครับ กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ใต้แคปชั่นนะครับ